ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ อืม
อา ถังซานเหมือนเดิมเนาะ ฝั่งทางถังซานก่อน
ใช่เหมือนเขาจะไปทะเลสาบที่เสี่ยวอู่ อันนั้น เออ ไปมาแล้วนี่หว่าไปแล้วแบบรำลึกถึงนิดหน่อย
ไปมาแล้ว อืม คิดถึงเหตุการณ์
อืม
แล้วก็เหมือนกั่บภาพบรรยากาศที่เฉียวอู่
ใช
เสี่ยวอู่เคยอยู่ที่นี่ก็แบบ
เนาะที่เขาเคยแบบใช้ชีวิตอยู่
ผุดขึ้นมา อืม ใช่
อือฮึ
ช่วงที่เขารอถังซานเนาะ ที่เขาแบบ เออถังซาน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย นั่งรอ
เออ
เพื่อน ๆ ก็นั่งรอเป็นเพื่อนบังฝนให้
ใช่
แล้วก็เหมือนกับหลังจากที่เขาไปรำลึก ไปดูทะเลสาบตามที่เสี่ยวอู่บอกแล้ว
อืม
เขาก็เดินหาสัตว์วิญญาณ ซึ่งก็อยู่ เขาบอกว่าเขาอยู่นานเลยไม่มีอะไรโผล่มาเลย
อืม ทำไมไม่เจอ ไปไหนกันหมด อะไรเงี้ย
ใช่ จนกระทั่งแบบเห็นสัตว์เขาหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ก็เลยหาแบบใช้เนตรสีม่วงมองตามไป
อืม เออ ไปเจอไอ้ สาม ตัวนี้มันเหมือน <chuckles> เออ
เป็นมด เออ ซึ่งแบบว่าเหมือนกับอาจารย์ใหญ่เคยให้ความรู้ตอนเด็กว่ามดพวกนี้มันไม่ได้มีแบบ
ไม่ได้มีพลังอะไรสักอย่างอะเออ
เออ แต่ว่ามันจะน่ากลัวมาก ถ้ามันแบบมี อยู่เป็นฝูง
อืมใช่ เยอะ
ใช่ แล้วเขาก็เลย เออ ทำไม แล้วเหมือนทางซานก็เลยคิดว่าทำไมเขามีพลังเยอะจัง สาม สาม ตัวเนี้ย
ๆอืม
ก็เลย อ๋อ สันนิษฐานว่าน่าจะกินพญามดไปพญามดอาจจะเป็นคนที่ใหญ่สุด
อืม นางนางพญา เออ
ใช่
เป็นตัวเมีย ใช่
อา ใช่เป็นจ่าฝูงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกนี้เป็นตัวตัว ตัวผู้ทั้งหมดเลย
ใช่
เออ แล้วมันฉลาดด้วยนะ
ก็ อืม
เออ
พอปล่อยไอ้เนี่ยไปอะ หญ้าเงินครามไปไม่ยอมหลบนะ
เอย เออ
นั่ง เอ๊ย ยืนนิ่งเลย
ให้มัด แล้วก็เหมือนกับ แบบหลอกล่อให้เขาจับเพื่อจะดึงตัวเขามาแบบ
ดึงเออ
เออ มันฉลาด
ใช่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นแสนปีอยู่นะแต่ละตัว
ใช่ สาม ตัวเลย <chuckles>
ถ้าได้ก็สาม ตัวเลยเนาะก็ สามตัวก็สาม
เออ
วงแหวนเลย
ใช่
อา
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะเหมือนกับเขาสู้กับปิปิตงได้สักพัก
อืม
แล้วก็สลายไป อยู่ดี ๆ ก็สลายไปเลย
ใช่ ๆ แล้วก็เหมือนเขาก็พูดว่า เออ เนี่ย
สักวันฉันจะเอาทุกอย่างคืน
แสด แสดงว่า สามอะไรในจิตใจเขาน่ะ
อืม
อันหนึ่งคือปู่ ก็คือแสดงว่าผ่านไปแล้วปู่อันเนี้ยของ
อา
ก็คือปี่ปีตง ก็คือผ่านแล้วเนาะเมื่อกี้
ใช่ อืม
ทีเนี้ยสุดท้ายก็คือถังซาน
เออ
เออ
แล้วจะผ่านยังไง
เขาไม่รู้ แต่ว่าเขาดูแค้นถังซานนั่นแหละ สรุปคือที่เราคิดว่าแค้นเรื่องอะไร ก็คงเรื่องที่ไปขัดขวาง
เขาอุตส่าห์แฝงตัว ยี่สิบปี
ประมาณนั้น
มันก็เลยแผนที่เขาวางไว้อย่างยาวนานอะเออ
อืมก็เลย ก็เลยแค้นมากๆ
ใช่
โอ้
เรื่องพ่ออีกก็มาแค้นอีก แค้นเยอะ อืม
เขาว่าน่ะ คนที่ควรแค้นควรเป็นคนที่น้อง พี่เสี่ยเนี่ยไปฆ่าเขาทั้งน้องเนาะ
น้อง
แบบถีบตกน้ำเลยเออ
ใช่ ตระกูลเทียนโต่วอะ
ทำเขาตกน้ำ
เออ
แล้วก็แฝงตัวเป็นเขาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
แล้วก็
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยากให้ พี่ พี่เสี่ยคนนี้รอดยังแบบจมน้ำแต่มีคนช่วยไว้
เนาะต เนาะแต่เราก็เคยคุยกันตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่า
เออ
อุ๊ย พี่เสี่ยคนแบบจริง ๆ อะเขาไปอยู่ไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดถึงแกแหม หน้าตาแกจิ้มลิ้ม ที่อยากให้มา
เออเพิ่ง เพิ่งได้เห็นแกจมน้ำนี่แหละ ตัวจริง
ใช่
ๆ เมื่อกี้เนี่ย
จมน้ำแล้วก็ไปวางยาพ่อเขาอีกคนที่แค้น
เออ
ควรแค้นคือฝ่าบาทองค์ปัจจุบันเนี่ยควรจะแค้นน้องคนนี้ด้วยซ้ำ
อืม ๆๆใช่
เขายังไม่ได้ดูแค้นอะไรขนาดนั้น
เออ
เขายังแค่แบบ เออ เพื่อจะมาทวงความแบบยึด แบบเทียว ทวงความสงบให้ประชาชนเท่านั้น่
ใช
เองที่แบบว่ามาต่อต้านสำนักวิญญาณยุทธ์น่ะ
อืม อันนี้เหมือนแบบอยากเป็นใหญ่หมดเลยอะ
อืม อยากเป็นใหญ่
ฝั่งทูตสวรรค์น่ะ
อย่างเดียว จุดประสงค์ทุกอย่างคือเพื่อเป็นใหญ่ เพื่อครอบครอง
อืม
สิ่งต่าง ๆ แล้วทีเนี้ยที่ทำ ที่แบบมาแก้แค้น เพราะว่าเขามาขัดขวางตัวเองที่จะ ที่จะเป็นใหญ่
ใช่ หรือว่าทูตสวรรค์อะอยากเป็นใหญ่ของเทพอันดับ หนึ่ง เลยก็เลยเป็นแบบนี้ไง
อืม แล้ว แล้วบอบ แบบทดสอบน่ะ ให้แยกผิดชอบชั่วดีทำไมอะเนาะ ทำไมไม่แบบไปสาย ดาร์ก เลย
<chuckles>
แยกผิดอย่างเดียวเลย เอาความผิด ๆ ๆ ให้ มองเป็นถูก
มันมันมันอาจจะมองเป็นฝั่งเขาว่า ว่าที่เขาทำน่ะ ที่มัน ที่มันแบบมองข้ามได้ คือมันถูก เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเขา งี้เปล่า ไม่แน่ใจ
อืม
อืม
ตอนนั้นให้พิพากษาทำไมวะ งงพิพากษาว่าเขาทำผิดไหม
เออ
ถ้าเขาทำผิดก็ต้องกำจัดเขา
เออ
โอ๊ย <chuckles>
<chuckles>
งงไอ้ทูตสวรรค์นะบางที
เออ
ทำให้น้องเขาสับสนนะ
ใช่
สรุปฉันจะต้องเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
อืม นั่นดิ
เหมือนไอ้ตัวที่พยายามมาครอบงำ ก็พยายามสลัดเขาออกบอกว่า ฉันจะไม่เป็นคนอะไรไม่รู้
เออ แต่ไปมาสุดท้ายปลายทางก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละอืม
เออ
โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
ครับผม ครับ